เก้า ผักผลไม้ที่ยิ่งกินทั้งเปลือกจะยิ่งดี ผักผลไม้เป็นสิ่งสำคัญต่อร่างกาย มีประโยชน์มากมาย รวมถึงมีวิตามินมากมายด้วย เรียกได้ว่าเป็นไอเทมเด็ดของคนรักสุขภาพ ยิ่งกินยิ่งส่งผลดีต่อร่างกาย วันนี้เรามีผักผลไม้ที่ไม่ควรปอกเปลือก เพราะว่าประโยชน์สูงสุดอยู่ที่เปลือกเน้นๆ จะมีอะไรกันบ้างนั้น ตามไปรับชมกันเลย อย่างแรกเลยคือส้ม มะนาว และเลมอนนะครับ ตระกูลผักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอย่างส้มมะนาวเลมอนถือได้ว่ามีวิตามินซีสูงมาก ส่วนของเปลือกมากกว่าตัวเนื้อถึงสองเท่าอีกด้วย อุดมด้วยสารไลโบฟลาวิน วิตามิน บี หก แคลเซียม แมกนีเซียม และโพแทสเซียม นอกจากนี้สารฟลาโวนอยด์ที่อยู่ในผลไม้มีรสเปรี้ยว ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งและต้านการอักเสบนะครับ สอง มะเขือม่วง รู้ไหมว่าเปลือกสีม่วงสีเข้มของมะเขือม่วงนั้น เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีชื่อว่า นาซูนิน หนึ่งในสารกลุ่มแอนโทไซยานิน ที่มีฤทธิ์ป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง อีกทั้งยังช่วยในการทำงานของสมอง และสามารถช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้ สาวๆคนไหนไม่อยากแก่ ให้รีบทาน แบบด่วนๆกันเลย สาม แตงโม ส่วนมากเวลาเราทานแตงโมเราจะทานแต่เนื้อสีแดงๆ เหลืองๆ ตามพันธุ์นะเนาะ โดยที่ไม่รู้ว่าเปลือกของแตงโมนั้นมันมีประโยชน์มากมายก่ายกอง มีไลโคปีนสูงมาก ไลโคปีนเป็นสิ่งที่นำมาสกัดแล้วนำมาพอกหน้า ดีต่อสุขภาพ มีเบต้าแคโรทีน มีซิทรูลีน ช่วยในเรื่องของการทำงานการไหลเวียนของหลอดเลือด ช่วยลดความดันโลหิต บรรเทาอาการของโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจ ต่อมาแครอท แครอทถือได้ว่าเป็นผักผลไม้ที่ยอดฮิตกันก็ว่าได้ สำหรับแครอท สำหรับคุณประโยชน์ที่เปลือกนั้น มีสารเบต้าแคโรทีน ช่วยในการบำรุงสายตาและไฟเบอร์ที่ดีต่อลำไส้ ฟักทอง ฟักทองเป็นผักผลไม้ที่สามารถนำมาแปรรูปได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะไปทำเป็นขนม เครื่องดื่ม แกง เปลือกของฟักทองนั้นมีสรรพคุณช่วยในการกระตุ้นการหลั่งอินซูลิน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมความดันโลหิต ควบคุมและบำรุงอวัยวะต่างๆ และช่วยเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอได้อย่างดีเยี่ยม ต่อมาหัวบีท หัวบีทในเปลือกของหัวบีทนั้น มีคุณค่าทางอาหารมากมาย อาทิเช่น วิตามิน เอ ซึ่งมีสูงมากเป็นสองเท่าของปริมาณที่ร่างกายต้องการ ได้รับต่อวันด้วย นอกจากนี้ยังมีวิตามินซี บี หก และแมกนีเซียม โพแทสเซียม แคลเซียม และธาตุเหล็ก ที่ใครอยากได้วิตามินแบบจัดเต็ม แนะนำให้ไปหาซื้อมาทานเก็บกันดูนะครับ ต่อมาคือแอปเปิล แอปเปิลสำหรับแอปเปิลเนี่ยหลายคนชอบทานแบบปอกเปลือก แต่รู้ไหมว่าเปลือกของมันนั้นมีสารสำคัญในการดูแลสุขภาพของหัวใจ ควบคุมความดันโลหิต มีวิตามินซี วิตามิน เอ วิตามิน เค โพแทสเซียม ในปริมาณที่ค่อนข้างสูง ถ้ารู้แบบนี้แล้ว คราวหลังอย่าปอกเปลือกทานเด็ดขาดนะครับ ให้ทานทั้งเปลือกจะเป็นถือว่าเป็นการที่ได้รับสารอาหารแบบเต็มที่ รวมถึงควรล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ต่อมาคือมันฝรั่ง มันฝรั่งเป็นอีกพืชหนึ่งชนิดที่สามารถรับประทานได้ทั้งเปลือก แต่ก่อนที่ใครจะไปรับทานทั้งเปลือกนั้นอย่าลืมนำไปปรุงให้สุกก่อนล่ะ ไม่เช่นงั้นอาจจะส่งผลต่อชีวิตได้ ด้วยเปลือกของมันฝรั่งนั้นเต็มไปด้วยไฟเบอร์และสารอาหารอย่างวิตามินเค โพแทสเซียม ทองแดง และธาตุเหล็ก ต่อมาคือแตงกวา ผักเครื่องเคียง ข้าวปลาอาหารบ้านเราอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ ที่ส่วนใหญ่มักพบในอาหารตามสั่ง แต่อย่างแตงกวา ซึ่งบริเวณเปลือกของมันเนี่ยอุดมไปด้วยแร่ธาตุ ซิลิก้า ช่วยเสริมสร้างสุขภาพและเล็บให้แข็งแรงเงางาม ประโยชน์ของเปลือกแตงกวายังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีไฟเบอร์ที่สูง ซึ่งช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายอีกด้วย เรียกได้ว่าอุดมไปด้วยประโยชน์และประโยชน์มากมายนะครับสำหรับผักผลไม้ที่เรายกตัวอย่างไปข้างหน้า คุณรู้หรือไม่ว่าที่ผ่านมานั้นเราเสียผลประโยชน์ไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าทานแต่เนื้อไม่ทานเปลือก อย่างไรก็ตามอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วย แล้วก็ควรล้างผักผลไม้ให้สะอาดทุกครั้งก่อนรับประทานด้วยนะครับ วันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ